เอาขอเลขลาวละ
ขอเลขลาวเลย ลองซื้อ
บ่แม่นแต่แม่นเลขรัฐบาลไทยเด้คนสุรินทร์
ครับ ครับ
ลาวเพิ่นก็แม่นเด้
ครับ ลาวก็แม่น
แม่น
เปิดสิโถ
ลาวกับเขาได้หมด
แล้วว่าสิ
ตั้งแต่งวดที่เฮาเอาไว้ งวดแรกเลยที่เพิ่นส่งมาให้
ครับ
ได้ 494 มื้อนั้นก็ออก 94 เลยลาว
94 ออกลาว
อ่ะ ให้อาจารย์ลองขอเบิ่ง
เอาสิเซาเว้ากัน
เพื่อเพิ่นให้ รอถ่า รอไทย
ครับ ทีม.com เนาะ อ๋อ เบอร์โทรอาจารย์เนี่ยแคปให้เด้อ ใส่ไป หลายคนไปนอนมาเนาะอาจารย์
เม็ดเดียวเลยเนาะ
เม็ดเดียว
ครับ เม็ดเดียวเลยครับอาจารย์ เป็นของ
ไทยไปเลยเม็ดเดียวเลย
เพื่อนบ้านบ่อาจารย์
เพื่อนบ้าน
ครับผม
เพราะว่าผมได้ยินว่าตองสองเท่านั้นล่ะ
ตองสอง
ครับ หดเสียง
เออ ตองสองพี่น้อง
นี่แต่ว่า 22
22
ให้เม็ดเดียววะ
บ่ต้องเปลืองเงินเลย
อย่าเฝ้าลูกนี่
ยังบ่ทันถูกกัด
หมดกัด
ไว้หมด
แล้วว่าจะคือ
ว่าอาจารย์ซื้อใหม่แน่ มันได้เฮ็ดสองตัว
โอ้ย สองตัว มันให้สองตัวนะ
อยากได้สามตัว ลองใหม่เบิ่งให้สามตัวแน่
ตองสอง
ครับ
เออ
เอาอีกเบิ่งเทื่อนึงเนาะ
มันอยากบอกถึงหมด มดกัด
เมื่อกี้มดกัด
มดกัดเลยซื้อยากแน่จักหน่อยหนึ่ง
22 เพื่อนบ้านครับพี่น้อง ลาวพัฒนา
22
ของอาจารย์ยับออกจากมดล่ะ
เจ็ด
เออ
ตัวใดน้อยเนาะครับ เพิ่นซื้อได้ 22 ครับเพิ่น
เดี๋ยวรอ
ช่วงสามตัว
รอนะ
มากไว้ครับ มาเนี่ยก็ที่ไหน
ยอด
ใส่มาใส่บอกแยกเฉยเลย แต่เราว่าเราอยู่ไม่ใช่สวยเนาะ
เรากินกับยายสวย
เออ 22
สอง
เลขสาม ห้ากับห้าเนี่ย
ครับว่า
เลขหาบ เลขหาบ 595 กับ 22
595
595 กับ 22 เนาะ เดี๋ยวลงพิมพ์ก่อน เดี๋ยวให้ลงพิมพ์ก่อน
ลาว ตำลาวเลย
ตำลาวเลย
โอ้
โอ้ 595 ครับ
595 กับ 22 ครับพี่น้อง ครับ เด้อพี่น้อง
นี่เพื่อนบ้านครับผม
ตำลาวเลยครับ ตำลาวเลย
พี่น้อง
ตำลาวให้คักๆ ตำลาวให้คักๆ นี่
ครับ
ครับ
ตำลาว
ตำลาวเลย
06123461 6 นะครับ
เห็นบ่ เอฟซี เห็นบ่ครับ ชัดไหมครับ
595
จะบะเชงไหมครับ จะบะเชง
จะพอสมควรอยู่
ครับ
เทปเชือก